คลิปนี้บอกเล่าจุดกำเนิดอันรุ่งโรจน์ของอาณาจักรกอนดอร์ เพราะฉะนั้นอาจจะมีความมันลังมาเลืองจนแสบตานะครับ เพราะฉะนั้นตอนดูต้องใส่ Ophtus Zero แว่นกรองแสงสำหรับคนรักหนังโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิป พร้อมใช้โค้ด Fans Faction รับทันทีส่วนลด หนึ่งร้อย บาท intro มา หลังจากการล่มสลายของอาณาจักรนูเมนอร์ ชาวนูเมนอร์ที่รอดชีวิตจากมหันตภัยในครั้งนั้นก็ได้หนีมาทางตะวันออก ผู้นำของพวกเขาคือ elendil และบุตรชายทั้งสองคนอย่าง isildur และอนาริออน ทั้งสามเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ไม่ได้ตกหลุมพรางคำยุยงของ sauron พวกเขาและผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ได้ทิ้งแผ่นดินนูเมนอร์ก่อนที่ทั้งเกาะจะล่มสลายและล่องเรือออกมา แต่ก็ถูกพายุใหญ่พัดถล่มจนไปขึ้นฝั่งที่ Middle earth ก่อนหน้านั้นชาวนูเมนอร์ได้ล่องเรือไปทั่วและสร้างอาณานิคมหลายแห่งขึ้นมาตามพื้นที่ชายฝั่งของ Middle Earth ไม่ว่าจะเป็นเบลฟาลาส อุมบา และเพลาเกีย และเมื่อ elendil กับพวกมาถึง ชาวอาณานิคมเหล่านี้ก็ต้อนรับพวกเขาเป็นอย่างดี คนเหล่านี้คือชาวดูเนไดน์ซึ่งมีสายเลือดนูเมนอร์อยู่เต็มเปี่ยม ร่างกายสูงใหญ่มีผิวขาว มีผมสีดำและดวงตาสีเทาเป็นประกาย พวกนี้อาจจะมีจำนวนน้อยกว่ามนุษย์กลุ่มอื่นใน Middle Earth แต่ชาวดูเนไดน์นั้นมีอายุยืนยาวกว่า มีพละกำลังและสติปัญญาที่สูงกว่ามาก จึงมักมีสถานะทางสังคมที่สูงกว่าด้วย หลังจากต้อนรับ elendil และลูกชายแล้วพวกเขาก็ได้ก่อตั้งอาณาจักรนูเมนอร์พลัดถิ่นขึ้นมา นั่นคืออาณาจักรอานอร์ทางเหนือ และอาณาจักรกอนดอร์ทางใต้ โดยกษัตริย์ที่มีอำนาจปกครองสูงสุดก็คือ elendil ผู้ดำรงตำแหน่งจอมราชาหรือ High King พระองค์ดูแลการปกครองอาณาจักรเหนือ ส่วนการปกครองอาณาจักรทางใต้นั้นมอบหมายให้กับบุตรชายทั้งสองคน เมื่อชาวดูเนไดน์อพยพมาที่ Middle Earth เนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้มาตัวเปล่าครับ แต่ยังนำวิทยาการต่างๆมาด้วย หนึ่งในนั้นก็คือความรู้ด้านงานช่างหินที่ล้ำหน้า ในยุคแรกๆเนี่ยชาวกอนดอร์ได้สร้างมหานคร อนุสาวรีย์และก็สิ่งก่อสร้างมากมายทั่วอาณาจักร อย่างรูปปั้นอาโกนาตและหอคอยออทังแห่งไอเซนการ์ด ถนนขนาดใหญ่หลายสายถูกตัดขึ้นใหม่ และปูด้วยหินเพื่อเชื่อมกอนดอร์กับดินแดนอื่นๆที่อยู่ทางเหนือและทางใต้ของเทือกเขาสีขาว ทว่าผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกอนดอร์ก็คงจะหนีไม่พ้นสามมหานครหลักของอาณาจักร ทางด้านตะวันออก isildur ได้สร้างป้อมมินัสอิทิลหรือป้อมพระจันทร์ขึ้นในดินแดนที่ในสมัยนั้นรู้จักกันในชื่ออาเนน ซึ่งจะกลายเป็นแคว้นอิทิเลเอนในยุคต่อๆมาครับ ป้อมนี้อยู่จรดพรมแดนมอร์ดอร์เพื่อประจันหน้ากับแผ่นดินมืด และในป้อมนั้น isildur ก็ได้ปลูกต้นอ่อนของพฤกษาขาวแห่งนูเมนอร์ที่พระองค์ได้นำติดตัวมาจากนูเมนอร์ก่อนที่ทั้งเกาะจะจมลงใต้ทะเล ในด้านตรงข้ามกับมินัสอิทิลทางทิศตะวันตกของฝั่งแม่น้ำอันดูอิน อนาริออนก็ทรงสร้างป้อมปราการมินัสอนอร์หรือป้อมพระอาทิตย์ เพื่อตั้งรับการรุกรานที่อาจเกิดขึ้นจากบรรดาคนเถื่อนแห่งเทือกเขาสีขาว มันคือป้อมปราการที่ถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดชั้นครับ ชั้นสูงสุดคือซิตาเดล ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของกษัตริย์และเป็นสถานที่ว่าราชการบ้านเมือง ตัวซิตาเดลนั้นอยู่สูงเหนือพื้นดินอย่างน้อยเจ็ดร้อยฟุต เรียกได้ว่าปลอดภัยมากครับจากข้าศึกศัตรู เพราะนอกจากความสูงแล้ว ตัวป้อมแต่ละชั้นยังมีกำแพงล้อมรอบเป็นของตัวเอง กำแพงแต่ละชั้นมีประตูทางเข้าแค่หนึ่งจุด หันหน้าไปในทิศทางที่แตกต่างกัน ถ้าใครอยากจะบุกขึ้นมาถึงซิตาเดลเนี่ยก็คงต้องเดินวนไปเรื่อยๆครับจนครบเจ็ดชั้น แต่นั่นก็ต้องหลังจากผ่านกำแพงเมืองชั้นแรกสุดที่ทำจากหินสีดำแบบเดียวกับที่ใช้สร้างหอคอยออทัง ซึ่งไม่มีอะไรทำลายได้ครับ นอกจากจะมีแผ่นดินไหวมาสูบกำแพงให้จมลงไปใต้ดิน ลักษณะเด่นอย่างสุดท้ายของป้อมก็คือ แนวหินผาที่สูงยื่นออกมาตัดแบ่งตัวเมืองออกเป็นสองซีก ทำให้มินัสอนอร์มีหน้าตาเหมือนเรือขนาดยักษ์ที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ที่ด้านหน้าของเมืองคือทุ่งราบกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา มีชื่อว่าทุ่งเพเลนอร์ ในหนังเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันเป็นทุ่งโล่งๆที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่หญ้า แต่ชาวมินัสอนอร์ไม่สามารถกินหญ้าเป็นอาหารได้ครับ ทุ่งเพเลนอร์ในนิยายจึงเป็นผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ที่เต็มไปด้วยไร่นา สวนผลไม้ ยุ้งฉาง และฟาร์มปศุสัตว์ รวมถึงบ้านเรือนของประชาชนบางส่วน มีแม้แต่ลานสำหรับตากผลฮอปและก็หม้อสำหรับทำเบียร์ ในทุ่งยังมีถนนสายใหญ่ที่ตัดมาจากดินแดนทางใต้ของกอนดอร์เพื่อใช้เป็นเส้นทางค้าขายและสัญจรไปมา เรียกได้ว่าทุ่งนี้คึกคักมากครับ ในยุครุ่งเรืองเนี่ยมีคนเดินทางฝุ่นตลบกันทั้งวัน ทว่าในยุคหลังๆ เมื่อสงครามกับมอร์ดอร์เริ่มหนักข้อขึ้น การสัญจรก็เริ่มน้อยลง จนกระทั่งในช่วงหลังๆ ก็เริ่มมีการสั่งให้สร้างกำแพงล้อมรอบทุ่ง เพื่อป้องกันข้าศึก กำแพงนี้มีชื่อว่ารัมมัสเอคอร์ มีความยาวประมาณ สิบ ลี้ ซึ่งก็คือประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรครับ แต่นั่นเป็นเรื่องราวในยุคหลังครับ ในยุคแรกเนี่ยทั้งมินัสอิทิลและมินัสอนอร์เป็นนครที่สวยงาม เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และในจุดกึ่งกลางระหว่างสองเมืองนี้ isildur กับอนาริออนก็ได้สร้างมหานครออสกิเลียสหรือนครแห่งดวงดาว เพื่อเป็นเมืองหลวงของราชอาณาจักรไว้ปกครองร่วมกัน ออสกิเลียสเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของกอนดอร์ เต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนและหอคอยสูงที่สร้างจากหิน มีสะพานหินขนาดใหญ่หลายแห่งที่ทอดข้ามแม่น้ำ รวมถึงมีท่าเรือเพื่อต้อนรับเรือเดินสมุทรที่ล่องเข้ามาจากทะเลทางแม่น้ำอันดูอิน สิ่งก่อสร้างทุกอย่างนั้นสวยงามครับ และก็มั่นคงด้วยวิทยาการของชาวนูเมนอร์เดิม แต่ที่สวยงามที่สุดเห็นจะเป็น Dome of Stars โดมหินที่เป็นที่สำหรับเก็บศิลาออสกิเลียส ดวงแก้วพาลันเทียหนึ่งในเจ็ดดวงที่ผู้ปกครองกอนดอร์ใช้สื่อสารกันทั่วอาณาจักร ต่อไปเราจะมาพูดถึงระบอบการปกครองของกอนดอร์และอานอร์กันสักหน่อยนะครับ โดยจะเน้นไปที่กอนดอร์ เมื่อ elendil สร้างอาณาจักรพลัดถิ่นขึ้นมา พระองค์ก็ทรงปกครองดินแดนด้วยกฎหมายโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยนูเมนอร์ ซึ่งกษัตริย์เนี่ยจะเป็นผู้ใช้และตีความกฎหมาย แต่ไม่ได้เป็นผู้สร้างกฎหมายขึ้นมาเอง นอกจากนี้เมื่อมีเรื่องสำคัญที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการบริหารบ้านเมือง พระองค์จะจัดให้มีการประชุมสภาเพื่อขอความเห็นจากบรรดาแม่ทัพนายกอง และผู้ปกครองหัวเมืองต่างๆ พูดถึงหัวเมืองเนี่ยกอนดอร์ถูกแบ่งออกเป็นภูมิภาคต่างๆ ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของขุนนางที่อยู่ภายใต้การปกครองของผู้ปกครองกอนดอร์อีกที ไม่ว่าผู้ปกครองนั้นเนี่ยจะเป็นกษัตริย์หรือว่าเป็นเจ้าเสนาบดีในยุคหลังๆ หัวเมืองนี้หลายเมืองก็ถูกปกครองโดยชาวดูเนไดน์ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดินแดนอนอริเอนที่อยู่รายรอบมินัสอนอร์และกินพื้นที่ทางเหนือบางส่วนของเทือกเขาสีขาว หรือแคว้นอิทิเลเอนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำอันดูอิน ติดกับพรมแดนมอร์ดอร์ หรือเบฟาลัส ดินแดนชายฝั่งทางใต้ของกอนดอร์ที่อยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าชายแห่งโดอัมรอต นครแห่งชาวดูเนไดน์ที่มีสายเลือดเกือบจะบริสุทธิ์ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเพลาเกีย เมืองท่าเรือที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของกอนดอร์ รวมถึงพื้นที่อื่นๆอย่างลาเมดอน เลเบนิน ลอสซานัก และมอร์ทอน ดูจากตำแหน่งที่ตั้งของกอนดอร์แล้วเนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมทำไม elendil กับพระโอรสถึงต้องไปสร้างอาณาจักรชิดกับดินแดนของ sauron ขนาดนั้น สาเหตุเป็นเพราะ elendil เนี่ยน่าจะไม่รู้ครับว่าวิญญาณของ sauron หนีรอดมาจากการล่มสลายของนูเมนอร์แล้วกลับมาที่มอร์ดอร์อย่างลับๆ และพอรู้ว่าศัตรูคู่อาฆาตมาก่อร่างสร้างตัวที่ปากประตูบ้านตัวเอง sauron ก็โกรธมากครับ และเปิดฉากโจมตีในปี สามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ของยุคที่สอง เป้าหมายแรกคือป้อมปราการของ isildur อย่างมินัสอิทิล โดยที่คนในเมืองเนี่ยไม่ทันตั้งตัว ทำให้เมืองถูกยึด ต้นไม้ขาวถูกเผา แต่โชคดีที่องค์ isildur กับครอบครัวเนี่ยหนีมาได้พร้อมกับต้นอ่อนต้นหนึ่งของต้นไม้ขาว พระองค์ล่องเรือไปตามแม่น้ำอันดูอิน เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากพระบิดาที่อนอร์ ในขณะที่อนาริออนปักหลักอยู่ที่กอนดอร์เพื่อต้อนรับข้าศึกจนกระทั่งสามารถยึดมินัสอิทิลขึ้นมาได้ เมื่อ elendil ทรงทราบเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด พระองค์ก็ทรงร่วมมือกับกิลกาลัดจอมราชาแห่งเอลฟ์โนดอร์แห่งลินดอน เพื่อก่อตั้งกองทัพพันธมิตรครั้งสุดท้ายระหว่างมนุษย์และเอลฟ์ กองกำลังทั้งหมดยกมาพักอยู่ที่ริเวนเดลเป็นเวลา สาม ปี เพื่อเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์และแผนการทำศึก จากนั้นก็ยกทัพข้ามเทือกเขามิสตี้และเดินทางมาตามแม่น้ำอันดูอิน ได้รับกำลังสนับสนุนจากคนแคระแห่งโมเรีย และเอลฟ์จากป่ากรีนวูดภายใต้การนำของอูโลแฟร์และพระโอรสทันดูอิล จนในที่สุดทั้งทัพก็เดินทางมาถึงทุ่งดากอลัตอันกว้างใหญ่นอกมอร์ดอร์ อนาริออนยกกองทัพจากกอนดอร์มาเข้าร่วมในมหาศึกแห่งยุคที่สองที่ดำเนินไปหลายวันหลายคืน ในยุคนั้นทั้งมนุษย์และเอลฟ์ต่างก็ยังฟิตและ fresh ครับ ต่างยังมีพลังอำนาจสูงส่งชนิดที่ออร์คไม่มีทางเทียบได้ ไม่นานทัพมอร์ดอร์จึงถูกผลักกลับเข้าไปในประตูดำ และถูกพวกเอลฟ์และมนุษย์โอบล้อมไว้ทุกด้าน เริ่มต้นการปิดล้อมหอคอยบาราดูที่กินเวลาถึง เจ็ด ปี แต่แล้วในปีที่ หก ของการปิดล้อมหรือในปี สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ของยุคที่สอง เจ้าชายอนาริออนก็ถูกปลงพระชนโดยหินก้อนหนึ่งที่ถูกยิงมาจากบาราดูจนหมวกเกราะของพระองค์แตกบุบ ไม่มีใครรู้ว่าหินก้อนนี้มันมาจากไหนครับ ใครเป็นคนขว้างมา อาจจะเป็น sauron ที่ใช้หนังสติ๊กยิงข้ามทุ่งกอโกรอสมาก็ได้ และอีกหนึ่งปีต่อมา ตัว sauron เองก็เข้าตาจนจนต้องมาออกศึกเอง อำนาจของเจ้าแห่งความมืดน่ากลัวนัก sauron บุกตะลุยจนแทบจะกลายเป็นฝ่ายมีชัย ทำให้ได้กิลกาลัดกับ elendil tag team กันเข้าประจันบานจนทั้งสามตายตกตามกันไป จอมราชาแห่งโนดอร์และจอมราชาแห่งมวลมนุษย์ถูกเผาจนสิ้นพระชนม์ภายใต้เงื้อมมืออันร้อนระอุของ sauron ส่วนตัวจอมมารเองก็โดนเล่นงานจนสิ้นสภาพครับ เจ้าชาย isildur จึงฉวยโอกาสนั้นคว้าดาบนาซิลที่แตกหักขึ้นมา ตัดแหวนออกจากนิ้วของ sauron ที่นอนเป็นผักอยู่ พอไม่มีแหวนแล้วนี่ sauron ก็เลยไม่สามารถคงรูปกายไว้ได้ และต้องสูญสลายไป ถึงสงครามครั้งนี้จะจบลงด้วยชัยชนะของมนุษย์และเอลฟ์ แต่ราคาที่ต้องจ่ายไปก็แพงลิบครับ อนอต้องสูญเสีย elendil ไปพร้อมกับกำลังพลมหาศาล เอลฟ์โนดอร์ต้องสูญเสียจอมราชาองค์สุดท้าย เอลฟ์จากป่ากรีนวูดเองก็ต้องสูญเสียราชาอูโรแฟร์ไป ส่วนกอนดอร์นั้นสูญเสียอนาริออน แต่ก็โชคดีที่ยังเสียไพร่พลน้อยกว่าทัพอื่นครับ และก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟูกำลังกลับมาใหม่ isildur ที่รอดชีวิตมาได้ ได้ขึ้นครองตำแหน่งจอมราชาแห่งอนอร์และกอนดอร์พระองค์ใหม่ พระองค์เดินทางไปยังมินัสอนอร์และปลูกหน่อต้นไม้ขาวไว้บนซิตาเดล เพื่อรำลึกถึงพระอนุชา จากนั้นก็ใช้เวลาหนึ่งปีต่อมาจัดระเบียบบ้านเมืองของกอนดอร์ ก่อนจะมอบอำนาจในการปกครองกอนดอร์ให้กับเจ้าชายเมเนดิล โอรสของอนาริออน แล้วตัดสินใจรีบกลับไปยังอนอร์ โดยตั้งใจที่จะหยุดพักที่ริเวนเดลครับ เพื่อรับตัวพระชายาและเจ้าชายวาลันดิล พระโอรสองค์เล็กของพระองค์ ก่อนหน้านั้นเนี่ยทางทัพอนอร์ได้เดินทางขึ้นเหนือกลับไปก่อนแล้ว ตัว isildur เองจึงเดินทางพร้อมกับพระโอรสอีกสามพระองค์ โดยมีทหารติดตามเป็นอัศวินและพลทหารเพียงสองร้อยนาย ทุกคนล้วนเป็นชาวอนอร์ผู้ห้าวหาญและผ่านศึกสงครามมานักต่อนัก แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครรอดไปถึงอนอร์ได้ครับ เพราะแม้แต่ทหารเจนศึกสองร้อยนายก็ไม่อาจต้านทานการซุ่มโจมตีจากทัพออร์คจากเทือกเขามิสตี้ที่มีจำนวนมากกว่านับสิบเท่าได้ ในศึกครั้งหายนะที่ทุ่งเกรดเดน isildur และพระโอรสทั้งสามสิ้นพระชนม์กันจนหมด ส่วนแหวนประมุขก็จมหายไปในแม่น้ำอันดูอิน โดยไม่มีใครพบเห็นอีกเลยเป็นเวลาหลายพันปี นั่นเองครับจึงเป็นจุดที่อาณาจักรอานอร์และกอนดอร์ถูกแยกออกเป็นสองอาณาจักรอย่างชัดเจน เพราะ isildur คือกษัตริย์องค์สุดท้ายที่ใช้ชื่อตำแหน่งจอมราชาแห่งกอนดอร์และอานอร์ ส่วนพระโอรสองค์เล็กอย่างเจ้าชายวาลันดิลขึ้นครองราชย์ในนามจอมราชาแห่งอานอร์ โดยไม่ได้อ้างสิทธิปกครองกอนดอร์ที่อยู่ภายใต้อำนาจเต็มของพระเจ้าเมเนดิล ซึ่งถ้านับองค์ elendil ด้วยก็ต้องถือว่าเป็นกษัตริย์องค์ที่สามนะครับแห่งกอนดอร์ กอนดอร์จึงกลายเป็นอาณาจักรอิสระที่ยืนหนึ่งทั้งในด้านวิทยาการและเศรษฐกิจ จนเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็ บอกได้เลยครับว่าเกือบจะใกล้เคียงกับความรุ่งโรจน์ของนูเมนอร์ เรียกได้ว่ามั่นคง มั่งคั่ง แต่น่าเสียดายครับที่ไม่ค่อยยั่งยืน เพราะเวลาคือสิ่งที่สามารถทำลายได้ทุกสิ่ง เนื่องโดยชายแดนของกอนดอร์นั้นอยู่ติดกับอาณาจักรของ sauron จึงทำให้หลายๆ ครั้งต้องปะทะกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ชัยภูมิที่ดีและความห้าวหาญจะทำให้ชาวกอนดอร์สามารถทำหน้าที่เป็นรัฐกันชน เพื่อปกป้องชาว Middle earth จาก sauron และข้ารับใช้ของมันได้เป็นพันๆปี แต่วิกฤตการณ์หลายๆ ครั้งที่อาณาจักรต้องพบเจอเนี่ยก็ทำให้กอนดอร์มีทั้งช่วงขาขึ้นและขาลงอยู่ตลอดเวลา ต่อจากนี้แอนนิกจะขอเล่าถึงประวัติศาสตร์ในยุคที่สามของกอนดอร์นะครับ และวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่หลายครั้งที่เกิดขึ้นในอาณาจักร หลังสิ้นรัชสมัยของพระเจ้าเมเนดิล อำนาจปกครองของกอนดอร์ก็ถูกถ่ายทอดมาจนถึงกษัตริย์องค์ที่เจ็ดอย่างออสโตแฮร์ กอนดอร์ได้ถูกพวกอิสเตอร์ลิงบุกมาโจมตีเป็นครั้งแรก แต่ทารอสตา พระโอรสของพระองค์ได้ยกทัพออกไปขับไล่ข้าศึกให้ออกไปจากกอนดอร์ได้สำเร็จ ทารอสตาจึงได้รับสมญานามว่าโรเมนดาคิล หรือผู้ชนะบูรพา ต่อมาภายหลังชาวอิสเตอร์ลิงก็ได้ยกทัพมาลุกรานกอนดอร์อีกครั้ง โรเมนดาคิลได้เสียชีวิตในการรบครั้งนี้ ทูรัมบา พระโอรสของพระองค์ จึงได้ทำศึกแก้แค้นให้กับพระบิดา และรบชนะจนได้แผ่นดินตะวันออกเพิ่มขึ้นอีก ต่อมาในรัชสมัยของฟาลัสตู กษัตริย์องค์ที่ สิบสอง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคกษัตริย์เจ้าทะเลหรือ Ship King ครับ ในยุคนี้ฟาลัสตูได้สร้างกองทัพเรืออันเกรียงไกร และขยายอาณาเขตของอาณาจักรตามชายฝั่งตะวันออกและทางใต้ไปจนถึงปากแม่น้ำอันดูอิน ต่อมาในรัชสมัยของพระเจ้าเออานิลที่หนึ่ง ผู้เป็นพระนัดดาหรือหลานในกษัตริย์ฟาลัสตู ก็ทรงสานต่อสิ่งที่ฟาลัสตูเคยทำ นั่นคือสร้างกองทัพเรือและปรับปรุงซ่อมแซมเมืองท่าเก่าอย่างเพลาเกีย เรียกได้ว่าทรงทำทุกอย่างครับ อะไรที่สามารถเสริมสร้างอำนาจทางทะเลได้เนี่ย พระองค์ทรงทำหมด นี่ถ้ามีเรือดำน้ำคงซื้อไปแล้วนะเนี่ย ก่อนที่พระองค์จะยกทัพไปตีเมืองอุมบาด้วยเหตุผลหลายอย่าง เหตุผลแรกก็คือเมืองนี้เป็นเมืองท่าใหญ่ เศรษฐกิจก็เลยน่าจะคึกคัก หากยึดได้ก็จะกลายเป็นเขตเศรษฐกิจสำคัญของกอนดอร์ เหตุผลที่สองก็คือ เป็นการขยายอาณาเขตของอาณาจักรเพื่อใช้เป็นฐานทัพในการต่อสู้กับศัตรูที่เข้ามาโจมตีกอนดอร์ เหตุผลที่เป็นไปได้อย่างที่สามก็คือ ในอดีตเนี่ยกษัตริย์อาฟาราซอนหรือราชันทองแห่งนูเมนอร์ กษัตริย์องค์สุดท้ายของนูเมนอร์ได้ยกทัพจากเกาะนูเมนอร์มาท้าทายอำนาจของ sauron และได้ขึ้นฝั่งที่เมืองท่าแห่งนี้ ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวนูเมนอร์และกอนดอร์เป็นอย่างยิ่งครับ จนถึงขั้นสร้างเสาสูงสีขาวเอาไว้เพื่อเป็นที่ระลึกว่า ครั้งหนึ่ง sauron ได้พ่ายแพ้ให้กับชาวนูเมนอร์ณแผ่นดินแห่งนี้ ซึ่งเสานี้นี่มันก็ยังคงอยู่มาจนถึงช่วงที่ sauron กลับมาเรืองอำนาจอีกครั้ง และแน่นอนว่าเนื่องจากมันระคายตาของ sauron ครับก็เลยถูกโค่นไปตามระเบียบ แต่ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ เออานิวก็ได้รับชัยชนะเหนืออุมบาในที่สุด แต่พระองค์ยังไม่ทันได้ฉลองชัยชนะนั้น กองทัพเรือของพระองค์ก็ถูกพายุลูกใหญ่ซัดถล่ม จนพระองค์สิ้นพระชนม์พร้อมกับกองทหารจำนวนมาก หลังการสิ้นพระชนม์ของพระบิดา เคยันดิวโอรสของเออานิวก็ยังคงสานต่องานของพระบิดาคือการสร้างกองทัพเรือต่อ แต่ในช่วงนั้นก็ยังมีกองทัพชาวฮารัตยกทัพมาตีเมืองอีก ภายใต้การนำของขุนนางชาวนูเมนอร์ดำที่หนีรอดไปจากอุมบา ทำให้เคียยันดิวสิ้นพระชนม์ในศึกครั้งนี้ จากนั้นอุมบาก็โดนฮาราดิมล้อมเอาไว้อยู่หลายปี แต่ก็ทำได้แค่ล้อมครับ เพราะข้าศึกไม่สามารถเข้ามายึดท่าเรือได้ เนื่องจากความแข็งแกร่งของกองทัพเรือกอนดอร์ เจ้าชายเคียยาแฮทรงแอบรวบรวมกองกำลังขึ้นมาใหม่จนกระทั่งสามารถยกพลทั้งทางบกและทางทะเล ไปโจมตีพวกฮารัตจนได้รับชัยชนะในที่สุด จนถึงขั้นที่กษัตริย์ฮารัตต้องยอมแพ้ ยอมให้ฮารัตตกเป็นเมืองประเทศราชของกอนดอร์ ต้องส่งเครื่องบรรณาการมาให้ทุกปี แถมยังต้องส่งพระราชโอรสมาเป็นองค์ประกันที่กอนดอร์อีกด้วย หลังเสร็จศึก เคียยาแฮก็ได้เปลี่ยนพระนามใหม่เป็นฮยาเมนดาคิว หรือผู้ชนะทักษิณ เก่งนะเนี่ย ในรัชสมัยของพระองค์ถือว่าเป็นยุคทองของกอนดอร์เลยก็ว่าได้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยระหว่างรัชสมัยของกษัตริย์ฮยาเมนดาคิวที่หนึ่งไปจนถึงยุคของโรเมนดาคิวที่สองเนี่ยกอนดอร์มีอาณาเขตกว้างขวางมากครับ ทางเหนือจะหลดทุ่งเคเลบรันและตอนใต้ของป่าเมิร์กวูด ทางตะวันตกจะหลดแม่น้ำเกรฟลัด ทางตะวันออกจะหลดทะเลสาบรูน และทางใต้จะหลดแม่น้ำฮาเนน และตลอดชายฝั่งไปจนถึงนครอุมบา แถมอิทธิพลของชาวกอนดอร์ก็แผ่ขยายไปไกลกว่าพรมแดนของอาณาจักรซะอีก แม้แต่ชนเผ่าต่างๆที่อยู่ตามลุ่มน้ำอันดูอินก็ยังยอมรับในอำนาจและความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของกอนดอร์ ในยุคนี้นี่ไม่มีใครกล้าหือกับฮยาเมนดาคิวเลยครับ ศัตรูที่แค้นเคืองพระองค์ก็ทำได้แค่เก็บงำความแค้นเอาไว้ในใจเท่านั้น นอกจากนี้นี่พระองค์ยังทรงครองราชย์อย่างยาวนาน นับว่าเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ได้ยาวนานเป็นอันดับต้นๆในประวัติศาสตร์ แต่ถ้าถามว่าใครเป็นผู้ที่ครองราชย์ได้ยาวนานเป็นอันดับหนึ่งนั้น เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงพระองค์กันทีหลังครับ หลังจากเฮียเมนดาคิวสิ้นพระชนม์ พระเจ้าอธานาธาที่สอง พระโอรสของพระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่สิบหกของกอนดอร์ ด้วยความที่มีต้นทุนชีวิตที่ดีครับทำให้พระองค์เป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่งร่ำรวยครับทรงโปรดการใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่ค่อยสนพระทัยในเรื่องอำนาจบ้านเมืองสักเท่าไหร่ ออกแนวฮ่องเต้ซินโดรมนิดๆ ชายแดนมอร์ดอร์จึงถูกปล่อยปละละเลย แนวป้องกันหย่อนยาน ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าศัตรูที่จ้องจะเล่นงานกอนดอร์ย่อมจับตาดูอย่างใกล้ชิด ความนิ่งนอนใจของพระองค์ก็ทำให้หลายคนเชื่อว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความเสื่อมถอยของกอนดอร์ ในรัชสมัยของพระเจ้านามาคิวที่หนึ่ง กษัตริย์องค์ที่สิบเจ็ด พวกอีสเตอร์ลิงได้บุกเข้ามารุกรานกอนดอร์ ตอนแรกๆนี่ก็เหมือนจะเป็นการหยั่งเชิงดูกำลังของกอนดอร์เท่านั้น ก่อนจะเริ่มหนักข้อขึ้น พระเจ้านามาคิวก็เหมือนพระบิดาครับทรงปรารถนาที่จะใช้ชีวิตแบบ slow life กับราชสมบัติที่ได้รับมา จึงแต่งตั้งมินาวคา ซึ่งเป็นพระนัดดาของพระองค์ให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทน มินาวคาทราบว่ามีชาวเหนือแห่งโรวาเนียนบางส่วนแอบไปจับมือกับพวกอีสเตอร์ลิง จึงยกทัพไปปราบเหล่าอีสเตอร์ลิงที่โรวาเนียนจนได้รับชัยชนะในที่สุด หลังจากพระเจ้านามาคิวสิ้นพระชนม์ พระเจ้าคามาคิวซึ่งเป็นบิดาของมินาวคาก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อ และเมื่อคามาคิวสิ้นพระชนม์ตามไปก็ถึงเวลาของมินาวคาล่ะครับที่จะได้ขึ้นครองราชย์บ้าง หลังจากเป็นผู้สำเร็จราชการมาถึงสองรัชสมัย พระองค์ใช้พระนามว่าโรเมนดาคิวที่สอง เป็นกษัตริย์องค์ที่สิบเก้าแห่งกอนดอร์ ในรัชสมัยของพระองค์ พระองค์ทรงโปรดปรานชาวเหนือมากครับ เพราะว่าชาวเหนือแห่งโรวาเนียนเนี่ยมีสายเลือดใกล้ชิดกับชาวดูเนไดน์ ต่อมาชาวเหนือได้รับพระราชทานที่ดินที่อยู่ทางตอนใต้ของป่ากรีนวูดเพื่อให้พวกเขาเป็นหูเป็นตาหากมีพวกอิสลิงจากแคว้นรูนเข้ามารุกรานอีก หลังจากทรงกลับจากการศึก พระองค์ก็สั่งให้สร้างป้อมปราการเพิ่มขึ้นตามแนวชายฝั่งด้านตะวันตกของแม่น้ำอาดูอินไปจนถึงปากแม่น้ำลิมไหล เนื่องด้วยพระองค์ต้องการกองกำลังเพิ่มรวมถึงอยากจะสร้างพันธมิตรกับชาวเหนือ พระองค์ก็เลยรับชาวเหนือเข้ามาช่วยราชการเป็นจำนวนมาก ซึ่งขุนนางคนโปรดของพระองค์ก็คือวิดูกาเวีย ผู้นำแห่งชาวโรวาเนียน ในปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ของยุคที่สาม พระองค์ได้ส่งพระโอรสนามว่าวาลาคา ไปเป็นทูตพำนักอยู่ที่โรวาเนียน เพื่อศึกษาวัฒนธรรม ภาษา ขนบธรรมเนียมประเพณี และที่นั่นวาลาคาก็ได้พบรักกับวิดูมาวี ซึ่งเป็นพระธิดาของวิดูกาเวีย จนกระทั่งทั้งสองได้อภิเษกสมรสกัน ซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในราชสำนักกอนดอร์ ไม่เคยมาก่อนครับที่เจ้านายชั้นสูงชาวดูเนไดน์จะแต่งงานกับชาวเหนือ ย่อมสร้างความไม่พอใจให้กับใครหลายๆคน เพราะพวกนี้กลัวว่าสายเลือดที่ไม่บริสุทธิ์จะทำให้อายุขัยของวงวานกษัตริย์หดสั้นลง เมื่อพระเจ้าวาลาคาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่ยี่สิบ ราชินีวิดูมาวีของพระองค์นั้นก็มีสิริโฉมงดงาม เพราะมาจากตระกูลสูง แต่ว่าด้วยสายเลือดที่ด้อยกว่าจึงทำให้อายุสั้นกว่าครับ แต่ก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ พระนางก็ให้กำเนิดพระโอรสสายเลือดผสมนามว่าวินิทายา หรือเอลดาคาครับ ซึ่งพวกขุนนางบางส่วนไม่ยอมรับในสายเลือดของพระองค์เลย ซึ่งนั่นก็นำไปสู่หนึ่งในความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่สุดที่กอนดอร์ต้องเผชิญ เป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของความเสื่อมถอยของอาณาจักร เพราะว่ากันว่าไม่ว่าศัตรูจากภายนอกจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่อาจทำลายรากฐานอันยิ่งใหญ่ได้ แต่ถ้ามันมาจากภายใน ความวอดวายที่เกิดขึ้นนั้นย่อมร้ายแรงจนยากจะเยียวยา ในเรื่องเล่าจาก Middle Earth ต่อหน้า เราจะไปดู part สองของประวัติศาสตร์กอนดอร์กับสงครามกลางเมืองที่ทำให้อาณาจักรต้องสูญเสียขุมพลังของตัวเองไปมากมาย เปิดทางให้ความมืดคลืบคลานเข้ามากัดกินอาณาจักรในยุคต่อๆมาได้ง่ายขึ้น แต่วันนี้แอดนิกต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ